ก็คงต้องพอและไม่ขอให้ใครต้องเจ็บกว่านี้ มันคงจะดีแต่หากเป็นฉันก็พร้อมจะไป แต่ว่าทักพี่วีไปพี่วีไม่ค่อยตอบเลยอะทักไปพี่วีชอบเมินนะว่าชอบอ่านแต่ก็ไม่ตอบอะ <laughs> ดองเป็นเดือนอะทุกคนกว่าจะอ่านได้ ทุกคนจะมาบอกว่าพี่วีเจ้าชู้พี่วีเจ้าชู้อะไรหนูก็รู้แหละว่าพี่วีเขาเจ้าชู้ใช่ไหมแต่หนูก็รับได้ทุกคนแต่ว่าพี่วีเลิกเจ้าชู้ใช่ไหมพูดแล้วไม่จริงค่ะทุกคน อยากร้องดังๆว่ากล้ามเธอดูเซ็กซี่ไม่เบา ถือกระเป๋าให้หน่อยนะ
Heavy rotation.
เย้ ฮัลโหล <laughs> เป็นการแบบว่าไลฟ์ครั้งแรกของรุ่นสาวค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือหน้าสดมากเพราะว่าตอนแรกใส่ชุดนอนอยู่ทุกคนแล้ว ก็แบบว่าอยากลองไลฟ์ดูแล้วก็เลยไปเปลี่ยนชุดเลย <laughs> อุ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยการไลฟ์นะคะทุกคน <laughs> ครั้งแรกที่รู้ว่าได้ไลฟ์แล้วก็ตื่นเต้น <laughs> นั่นแหละแต่ว่ากล้องฟิลเตอร์ดีนะคะ <laughs> เตาะโมบายเออพี่โมบายหรือเปล่า จริงๆก็คือไม่ได้ต่อนะคะทุกคนแค่แต่ว่าชอบเฉยๆแค่ชอบ <laughs> ชอบแล้วก็ทักไปบ่อย <laughs> ทักไปบ่อยเหมือนกันนะทักไปหาพี่โมบายบ่อย เอาจริงๆ คามิพี่วี แต่ว่าก็ชอบพี่โมบาย <laughs> ก็ชอบพี่วีแล้วก็ชอบพี่โมบายด้วย แต่ว่าทักพี่วีไปพี่วีไม่ค่อยตอบเลยอะทักไปพี่วีชอบเมินนะว่าชอบอ่านแต่ก็ไม่ตอบอะ <laughs> แต่พี่โมบายก็ตอบอย่างนี้ ก็ดี ไม่จริงคือไม่ได้ต่อทุกคนนะคะ เราก็แค่ชอบที่แบบว่าเขาสวย <laughs> ไม่ใช่ละเขาแบบว่าชอบพี่โมบายเพราะว่าพี่โมบายเป็นคนที่แบบว่าสวยเก่งร้องเพลงเพราะแล้วก็ชอบทุกอย่างในตัวพี่โมบายเลย แต่ว่าก็ชอบพี่วีเหมือนกันนะแล้วก็ชอบพี่เมงด้วยก็ เอาใหม่ <laughs> สรุปชอบทุกคนแหละตอนนี้ <laughs> ชอบพี่เจนนิสหรือเปล่า จะบอกว่าก็ชอบแทบทุกคนแล้วเนอะตอนแรกชอบพี่เชอปางก่อนค่ะ แล้วก็ชอบพี่เจนิสด้วย ตอนแรกๆที่แบบว่ายังไม่เข้ามาวง BNK ก็เก็บ photo set พี่เจนิสด้วยนะแบบว่าเก็บสะสม photo set พี่เจนิสด้วย แล้วก็เหมือนกับว่าเข้าหอแล้วก็เลยเอา photo set ไปให้พี่เจนิสเซ็น ก็ photo set อยู่ที่หอ <laughs> แล้วตอนนี้อยู่ที่บ้านก็เลยยังเอามาให้ดูไม่ได้ แต่ว่าถ้าไปหอแล้วก็จะเอามาให้ดู นะ จ๊ะ คือแบบว่าถามไปในกลุ่มรุ่นสาวว่ามีใครจะไลฟ์ไหมแบบว่ามีแบบว่าเขาให้ไลฟ์ได้แล้วนะ ใครจะเปิดก่อนนั่นแหละถามไปใช่ไหมแล้วก็ยังไม่มีคนมาไลฟ์นะ ยังไม่มีคนมาไลฟ์ก็เลยถามพี่อาว่าไลฟ์เลยดีไหมอะแบบว่ายังแบบว่า ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะทุกคนนั่นแหละแล้วสุดท้ายก็มาไลฟ์จนได้เย่ก็คือไม่มีคนเปิดก็เลยเปิดก็เปิด <laughs> อยากลองดูเหมือนกันไงว่าไลฟ์มันเป็นยังไงเย้ ก็จริงๆมือมันลั่นแหละเนาะ <laughs> มือมันลั่น ร้องเพลงอะไรดีอะร้องเพลงอะไรดีอะทุกคนลองแบบว่าเสนอเพลงไหมเขาบอกว่าร้องเพลงอะไรก็ได้เหรองั้นจัดเลยป่ะ จัดเลยป่ะล่ะก็จัดเลยแล้วกันขอหาเนื้อเพลงแป๊บนึง <laughs> เฮ้ย ทุกคนพี่มีใหม่แล้วอะ อะไรพี่มีใหม่แล้วทุกคนไม่กล้าร้องแหละ <laughs> ไม่กล้าร้องแหละ ไม่ได้ตั้งใจไม่อะไรที่ไม่ได้ตอบไลน์แค่พี่แค่ลืม <laughs> ที่ไม่ตอบไลน์เพราะพี่แค่ลืม ลืมจริงหรือเปล่า เคยไปครั้งหนึ่งทักไปครั้งหนึ่งพี่วีไม่อ่านด้วยแบบดองเป็นเดือนนะทุกคนกว่าจะอ่านได้อ่านพออ่านแล้วก็ไม่ตอบด้วยตอนนั้นจำได้ นั่นแหละเราจะมาร้องเพลงกันนะทุกคนมปรร้องมปรฮะเฮ้ยแต่หนูร้องไม่พอเท่าพี่วีอะทำไงดีอะ ก็คงต้องพอและไม่ค่อยใครต้องเจ็บกว่านี้มันคงจะดีแต่หากเป็นฉันก็พร้อมจะไปจะมีน้ำตาที่กลั้นเอาไว้แทบไม่ไหวแม้ว่ามันต้องฝืนก็ไม่เป็นไร แค่นั้นแหละ <laughs> คำหนึ่งพี่วีดูอยู่จริงเหรอโอ้ย โอ้ย มิวจิกกี้เฮ้ยอยากร้องเหมือนกันนะมิวจิกกี้อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตจะได้จับ คงจะจิตจิตข้างในหวั่นไหวในใจแล้วสิเราต้องว้าวแน่ๆเลย ช่วยฉันหน่อยได้หรือเปล่าโปรดช่วยถือกระเป๋า ใบนี้ โอ้ยมันหนักโอ้ยมันหนักเธอคงไม่ใจร้ายนะคนดี คิดดูหน่อยคิดดูก่อนจะต้องให้ใครสอนสักวิธี อยากจะตกหัวใจเธอดูสักครั้ง ได้แต่วอนเริ่มจะแอบถอนหายใจเบาๆเอาละเอาละนะอ้อนอยู่ตรงนี้อยากให้รู้มิวจิกกี้ อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตจะได้จับ คงจะจิตจิตข้างในหวั่นไหวในใจแล้วสิก็อยากจะรู้ว่าคนจะแข็งแรงจะอบอุ่นไหมผู้ชายที่กล้ามโตที่ตัวใหญ่เธอทำให้ใจมันเต้นจังๆอยากร้องดังๆว่ากล้ามเธอดูเซ็กซี่ไม่เบา ถือกระเป๋าให้หน่อยนะ ได้แค่นี้จริงๆนะทุกคน เราจะมาร้องเพลงต่อค่ะทุกคน Candy Candy นี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่นิดนึงแล้วกันนิดนึงเป็น all dance เฮ้ยหนูร้องแค่ท่อนพี่ไข่มุกเลยกับพี่มิวสิกเพราะพี่จ๋าหนูร้องไม่เป็นอะเพราะว่าแบบหนูไม่รู้คีย์ไงวันเสาร์ตอนบ่ายสองบนเส้นทางนี้ ขับรถมอเตอร์ไบค์50 ซีซี อาทิตย์ก็ส่องแสงลงมาที่ฉัน ไม่นานฟ้าคงจะเปลี่ยนสี นะประมาณนี้ <laughs> พอแล้วพอแล้วไม่เป็นไรคนจะมีน้ำตาใครสักคนที่ควรจะไปดีที่สุดก็ควรเป็นฉันไม่เป็นไรขอให้มองดูเธอที่ไกลๆและไม่ว่าวันนี้จะเมื่อไรเธอยังเป็นคนสำคัญไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีที่ยอมรับมันไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาอีกแล้วค่ะคนนี้ค่ะหนึ่งนะหนึ่งนะทุกคนเราจะมาเปิดมอปรอกันนะทุกคนไปก็ได้เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งไปหยุดอย่าเพิ่งไปหยุดหยุดตรงนี้นะ <laughs> พี่วีมาแล้วพี่วีมาแล้วก็รอดูอีกสักแป๊บนึงหนูมีของจะให้มา <laughs> ไม่เป็นไรคนจะมีน้ำตาใครสักคนที่ควรจะไปดีที่สุดก็ควรเป็นฉันไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจมาร้องตัวจริงก็ได้หนูก็อยากไปหาพี่เหมือนกันนะแต่ว่ายังไงดีอะทุกคนจะมาบอกว่าพี่วีเจ้าชู้พี่เจ้าชู้อะไรหนูก็รู้แหละว่าพี่วีเขาเจ้าชู้ใช่ไหมแต่หนูก็รับได้ทุกคนไม่เป็นไรพี่เลิกแล้วเอ๊ะ อย่ามาแบบพี่วีเลิกอะไรหรอพี่วีเลิกอะไรก่อน <laughs> แต่ว่าพี่วีเลิกเจ้าชู้ใช่ไหมพูดแล้วไม่จริงค่ะทุกคน ใช่พี่วีชอบทุกคนจำได้ว่า พี่วีอ่ะก็บอกอะไรนะบอกชอบใครสักคนนี่แหละในรุ่น BNK รุ่นสาวอะ <laughs> ที่ไม่ใช่หนูเอาล่ะเจอกัน <laughs> เจอได้ค่ะทุกคนหนูไปหาเลยที่หอตอนนี้เลย <laughs> เล็บ ทุกคนหนูเลยจะบอกทุกคนคือจำได้ว่าหนูให้ของขวัญปีใหม่พี่วีไปเป็นน้องวัวค่ะทุกคนแล้วพี่วีอ่ะก็ถ่ายไปใช่ไหมแล้วพี่วีอ่ะก็ไม่ได้เห็นลง story แล้วพี่วีจะถ่ายไปทำไมอ่ะ งงไหมทุกคนใช่นั่นแหละพี่วีก็ถ่ายเก็บไว้แล้วพี่วีก็ไม่ส่งมาให้หนูด้วยอ่ะ งงเนี่ยก็แบบเหมือนถ่ายเก็บไว้ลงแบบว่าพี่วีก็ถ่ายเก็บไว้ค่ะเอาแบบว่า <laughs> ลงแบบว่าเก็บไว้ในเครื่องใช่ไหมพี่วีถ่ายทุกคนแต่ไม่ได้ลงโอ้เศร้านะเศร้าเอาหนึ่งอ่ะขอเลยพี่วีลง story ให้หน่อยได้ไหม <laughs> ลง story ที่ให้วัวที่ให้น้องวัว นี่ขอสุดใจจากใจจริงนะคะขอเก็บไว้ดูคนเดียว <laughs> ทุกคนรู้ไหมว่าการที่จะมาเป็นรุ่น3ได้นะคะ เราต้องออดิชั่นใช่ไหมตอนออดิชั่นเนี่ยเขาให้ร้องเพลงจากใจผู้สาวคนนี้ทุกคนแล้วหนูได้ร้องอยู่แค่ประมาณแบบรอยยิ้มที่ส่งมอบมามันคือกำลังใจ ประมาณเนี้ยแล้วบอกว่าแล้วครูปิ่มก็บอกว่าพ่อค่ะหยุดค่ะ <laughs> แบบว่าให้ร้องอยู่แค่2ท่อนเองค่ะทุกคนหนูยังแบบหนูก็ครูคะครูไม่ให้โอกาสหนูหน่อยละคะคือหนูอุตส่าห์ฝึกมาทั้งเพลงนะคะครูให้ร้องอยู่แค่2ท่อน <laughs> หวานเกยตื้นได้เลยรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื้นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เดี๋ยวนะทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไรไปแบบไหมพี่วีลง story เฮ้ยทุกคนพี่วีลง story ค่ะ นี่นะคะไปดูกันได้ <laughs> ใส่เสื้อตัวนี้ด้วย แบตก็เหลือ 5% เรียบร้อยค่ะทุกคนเดี๋ยวไว้จะมาไลฟ์อีกตอนว่างๆช่วงนี้หนูว่างมากเดี๋ยวจะมาไลฟ์เรื่อยๆ แล้วก็ทุกคนขออีกแบบหนึ่ง <laughs> หนูเต้นเป็นพี่มิวนิกนะคะใน เสียงหัวใจตักตึกใช่แล้วก็เต้นเป็นพี่จ๋าแคนดี้แล้วก็เต้นเป็นพี่อะไรสักคนในล็อกเกอร์ นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ บาย บายจริงๆแหละ
มามิวแลนด์มิวแลนด์กันมามามามิวมามิวมามิวมามามามิวมามิวมามิวมามามิวแลนด์มามามิวแลนด์มิวแลนด์มามามามิวมามิวมามิวมามามามิวมามิวมามิวมามามิวแลนด์ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง